สวัสดีพี่น้อง นี่ชาวไร่ชาวนาก็หากินจั่งซี้แหละ นี่ก็ต้มแกงขาหมู นี่ต้มขาหมูครับ เงินบ่ค่อยมี ซื้อเอาขาหมูมากินก่อน จั่งค่อยกินเนื้อ กินเท่าที่กินได้ครับ เอาขาหมูมาต้ม แล้วก็มาต้มปลา ต้มปลา ปลาทู ปลาทูกับกะปู
ตำป่นใส่กัน
ตำป่นใส่กัน แล้วก็สิจ้ำผักกิน พอได้กินเป็นวันๆ ครับ คนเฒ่าคนแก่ นี่ครกตำ นี่คนตำ คนตำเป็นแม่ครัวครับ ทำอยู่กินสองคนกับตายาย ก็ไปตลาด ก็ไปซื้อขาหมูมาต้มเฮ็ดกินครับ เงินหน่อยๆ เอาขามากินก่อนครับ คันได้เงินแหน่จักหน่อยก็สิได้ไปเอาเนื้อเอาหยังมากินนำเพิ่น ตอนนี้ก็กินขามันไปก่อนเนาะครับ ตอนนี้ก็ตำป่นเฮ็ดกิน ตามประสาชาวไร่ชาวนานี่ล่ะ บ่มีหยังมากมายดอก กินไปพอได้อยู่ไปวันๆ ครับ ซุมื้อซุเว็นก็หากินไปจั่งซี้แหละ หากินกุ้งกินหอย กินปูกินปลา นี่ก็ได้ปูแหน่ปลาแหน่มาตำรวมกัน เฮ็ดกินไปจั่งซี้แหละ ตอนนี้ก็เพิ่นสิตำป่น จ้ำผัก เอาผักมาจิ้ม มาตำ มากิน ก็มีผักอันนี้ เขาเอิ้นว่าผักหมากริมฟ้าครับ ผักนี่มันสิยาวครับ ยาว ผักริมฟ้าในบ้านปลูกไว้ เอามากิน ยาว เป็นผักยาว รสชาติมันก็สิขมๆ แต่จักหน่อยก็ความเผ็ดของเพิ่นนี่ สิกินแล้วก็สิฮ้อนครับ ฮ้อน เป็นยา เป็นยาอย่างดีเลยครับ กินแล้วเฮ็ดให้ฮ้อน เผ็ด เผ็ด มันสิหึนขึ้น กินกับหมากริมฟ้า แล้วผักกะเดาบ้าน ผักกะเดาขมๆ นั่นล่ะครับ หาเก็บผักกะเดาแหน่ หมากริมฟ้าแหน่มาจ้ำกิน ตำป่นจั่งซี้ครับ ผักเพิ่นก็สิวางจั่งซี้แหละ กิน มีหอมคือ คนอีสานเขาเอิ้นว่าหอมเปรย์ เขาเอิ้นว่าผักชีใบเลื่อยนะ นี่ครับ นี่มาใส่ตำ ใส่ป่น ใส่ผัก ต้มขาหมู จอกหมู จอกหมู กิน คันได้เงินแหน่ก็สิได้ไปซื้อเนื้อมากิน ขอสวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ